เอ่อตอนนี้เฮาเฮ็ดหยังนะมื้อนี้
<coughs> ทับทิมกรอบจ้า
ทับทิมกรอบเนาะเฮาต้องเฮ็ดสีก่อนบ่เอาสี
เริ่ม เขาต่อเอาหั่นแห้วแล้วก็แช่ในอ่ะสีผสมอาหารมาประมาณสิบยี่สิบนาที
ค่ะ
เอาขึ้นมาคลุกกับแป้งคลุกกับแป้งแล้วเขาก็ ตั้งน้ำเดือดแล้วก็ค่อยเอาขึ้นมาแล้วก็เท้าขึ้นมามันนอกไว้ใส่น้ำเย็นไว้
โอเค อ๋อก็คือพอทำนี่เสร็จก็เอาไปต้มบ่เอา
จ้ะ
โอเค
<coughs> แต่ว่าแห้วปกติมันจะเป็นบ้านเฮากลมๆเขาจะหั่นเป็นชิ้นแบบว่าเตาได้แต่ว่าอันนี้มันเป็นแห้วที่หั่นมาแล้วเป็นแบนๆอย่างนี้เราก็เลยหั่นได้ตามลักษณะนี้
โอเคตาม
ตามรูปทรงของแห้ว ปกติมันต้องเป็นลูกเต๋าแห้วแห้วที่ว่าเฮ็ดอย่างนี้เนาะ
อือฮึ
โอ้เออแห้ว
<laughs> พี่ไทยแค่มือ
บ่เป็นหยังเขายัง
ตอนนี้เราก็เอามาคลุกกับแป้งแป้งอิหยังนะแป้ง
อ่ะ แป้งสีแป้งมันจ้ะ
แป้งมันโอเค อ๋อพี่บ่ฮู้เดะนี่ว่ามันง่ายขนาดนี้เนาะ จั่งซี้ได้เพราะว่าเราต้องเอาออกมาจากนี่นำเด้อ อ่าเอาออกมาจากแป้งนำเอาออกมาเป็นก้อนๆจั่งซี้ให้มันก้อนไผก้อนมันเพราะว่าเวลาเราเอาไป ไปต้ม มันจั่งสิได้เป็นก้อนไผก้อนมันแล้วเราก็สิได้เห็นสีมันข้างในเดี๋ยวรอรอชมต่อไปดีกว่าเนาะ มันจึงสิได้ตื่นเต้น จากนั้นเสร็จเราก็ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เอาใส่ รอไว้ประมาณ ห้าถึงสิบนาทีดูจากว่ามันลอยขึ้นมาน่ะค่ะก็แปลว่ามัน ก็ สิอบสุกแล้วโอเคแล้ว ค่ะ ใกล้แล้วแล้วเหลืออีกรอบหนึ่งเด็ดสีชมพูกับสีเขียว เดี๋ยว
อย่ากินได้มันงาม
เออมันงามบ่แม่นจากนั้นก็ต้มน้ำกะทิ ไฟอ่อนๆใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำตาลเด้อค่ะ ค่ะแล้วก็ต้มข้าวโพดใส่นำเด้อค่ะสีสันสวยงามแรงแล้วก็ อ่าอย่าลืมใส่น้ำแข็งเด้อค่ะแซ่บหวานชื่นใจเย็นอากาศร้อนร้อนงามงาม ขอบคุณคนทำเด้อค่ะโอ้
หอมบ่
อื
หอมเลยใส่ไปอีก
ม โอเคค่ะแซ่บแซ่บแซ่บ
ใส่
มาเด้อค่ะขนมหวานอุ้ยอุ้ยหนัก
ไปนาโนไปถามแล้วก็ไปเอาไป
หนาหนาหนานี่คือสิงาม
เยโน่ไปเสิร์ฟ
หนานี่คือสิอุ้ย
น้ำแข็งมันจะละลายกัน
อุ้ยมักหลายงามแรง